ไม่แรงไป
แหมวันนี้โดยไม่ได้นัดหมายนะครับ จะให้แท็กถ่ายตอนประกอบปีกนะครับ ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับ เร็วมากนะครับ
เร็วเกินอ่ะ
เร็วนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะใส่ปีกแล้วก็ เร็วแล้ว side force ช้านะครับ side force ก็เร็วนะครับ side force ก็เป็นระบบ slide lock เหมือนกันนะครับ ก็แป๊บเดียวเหมือนกันนะครับ แต่ว่า นิดนึงครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาให้น็อตสีน้ำเงินมา มันมันจะหนักกว่าน็อตพลาสติกนะครับ มันก็ทำให้ปลายปีกหนักอยากให้หมุนไวด้วยครับ
จะได้ไปอีกนิดนึง
ไปอีกนิดนึงโอ้โหปวดหัวครับ แต่ว่า เร็วมากนะครับ เมื่อกี้จะถ่ายให้แท็กถ่ายให้ไม่ทันนะครับ อันนี้ก็เป็นการ First flight นะครับ Extra NG นะครับผม Skywing หกสิบ นิ้วนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์เป็น อ่า Dualsky นะครับ แล้วก็แบตหกเซลล์สามพันสามนะครับ เบรกแยกนะครับ อ่า เปิดประมาณ aileron เนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบแปด
สามแปด สามเจ็ด
สามแปด สามเจ็ด
up down ห้าห้า
up down ห้าห้า นะครับ
elevator ข้างนิ้วห่าง
elevator ห่างข้างนี้ก็คือหาง all you can get นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลอง first กันดูนะครับ
อยู่ เคลียร์ครับ
Up down ขวาซ้าย
rudder
ขวา rudder
โอเค ไปครับ ทีมอะไรครับพี่ โอเค เพราะว่าผมแก้มายังไม่ได้แก้ rudder ทีนึง ผมขออนุญาตไม่ซูมนะครับ นี่บินโดยพี่แบงค์นะครับ เช็คทีมอีกทีพี่
ยังควงอยู่เนาะที่ aileron
ใช่ครับ อันนี้ตอนนี้ diff หนึ่งองศา
ลอง เค อี เดี๋ยวนะ อยากรู้
ครับ สูงๆกันนะ ไม่ยาก ใช่ไหม ออกเป็นไงพี่
ออกต้องออกให้ถูกนะครับ กำลังมอเตอร์ครับ อาจจะต้องเพิ่ม curve นิดนึงนะ ตรงช่วงต้นอาจจะขาดไปหน่อยนึง
อยู่ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เบาแล้วใช่ไหมพี่
ไม่เบาครับ
โอเค รู้เรื่องจบ มือใหม่เล่นได้ มือถึงเล่นมัน มือมันรีโมทหลุดมือ ไปไหนวะหน้าพี่ อืม
โปรน้อยไปนิดนึงครับตั๊กเดี๋ยวเราเพิ่มหน่อย
หางใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเลยครับ
โอเค โอเค เพราะว่าเมื่อกี้ผมลดลงมา แสดงว่าทีแรกโอเคละ เพราะเมื่อวานหัวมันเบา มันเลยเช็คอะไรไม่ถูกเลย ตอนนี้เราอยู่สนาม เอ แบค Aero Club <laughs> อันนี้เป็น High Alpha ลงมา โอ้โห
โอ้โห ลืมเติมครับ ขอโทษครับ แกว่งเป็นงูเลยครับ
<laughs>
Invert snap to
ปีกไว ปีกไว
หาง ปีกโอเคครับ หางเอ็กโปน้อยไปนิดนึงครับ
เมื่อกี้เพิ่งลดลงมา โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเติมให้
เอ่อ ต้องมีคันเร่งหน่อยนะครับ
ใช่ใช่ใช่เฮียเฮียเฮียสามนาทีที่สามนาทีครึ่งละ
โอเคครับ
landing
มือใหม่ต้องระวังตอนออกอย่างเดียวนะครับ
ทำไมมันไม่โฟกัสวะพี่ ผมตั้งไว้สี่นาที
โอ้โห มันหมุนโคตรเร็วเลยครับ
<laughs>
โอเคครับ เดี๋ยวลงครับ
เฮ้ย พี่ไม่โฟกัสวะ
ลองกดกดแตะๆครับ
แตะแตะแตะจนจอมันเลย โอเค landing ครับ
ช่วยดูหน่อยครับ
ถ้าพื้นปูนซ้ายเคลียร์ครับ
เครื่องบินลงหน่อยครับ เครื่องบินลงหน่อยครับ
เอาไป
ครับผม อยู่อยู่ข้างผมไว้นะครับ
<laughs> ขออนุญาตนะครับพี่
ขอบคุณครับ ขออนุญาตครับ รันเวย์เคลียร์ไหม
เคลียร์ครับพี่ ไม่มีรถ มีมอเตอร์ไซค์ไกลๆคันหนึ่งแต่ไกลไกลมาก โหนมาอีกหน่อยพี่
บินลงหน่อยครับ
โหนมาอีกนิดนึง สวยพี่ สวย
นะครับ ผมว่าต้องปรับ curve คันเร่งคันเร่งรอบต้นอีกนิดนึงครับรอบปลาย
นิดนึง เติมเอ็กโปหาง
อะไรนะเพิ่ม curve อะครับ
แล้วก็เติม ตอนนี้ยี่สิบ
อ่าเอาเป็นทักสามสิบห้าครับแล้วก็หางเนี่ย
สามสิบห้า โอเค
เพิ่มเอ็กโปอาจจะเป็นลองลบเจ็ดสิบดูเลยครับ
ใช่ไหม
มันมันตอบสนองเร็วมากครับแต่ปีกอะโอเคละ
โอเค โอเคได้
ครับผม
เดี๋ยวไปดูกันไฟล์สอง
ครับผม เดี๋ยวดวลไฟสองครับ
ครับ